เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ เราอยู่กันในเกม HoN Hero of newerth นะครับ วันนี้เราจะมาลุ้นกล่องสุ่มอวตารกันนะครับ ไอที่ซื้อได้
Ah, what can I do for you?
ID ละ 2 กล่องนะครับ เราจะมาเปิดกันทุกกล่องเลยนะ ยกเว้นกล่องที่มันเป็น Silver นะครับ อันนี้นะจะเปิดได้แค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไปเปิดกันทีละกล่องเลยแล้วกันเริ่มจากไหนก่อนดี คือมันน่าเปิดไปหมดเลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากใช้ Silver ก่อนละกัน International นะครับ 16 ตัวนะ เราก็สุ่มได้แค่ตัวเดียว ตัวไหนน่าสนใจบ้าง สลิเทอร์แล้วกันนะครับ ตัวอื่นเนี่ยดูไม่ โอ้ย คุณครูก็ใช้ได้นะ ตัวอื่นดูแบบเก่าๆนะครับ เซตอินเตอร์นี่ผมมีแค่พาราไซนะ โอเค เปิดกันเลยครับ ใช้
You're lucky to get this while it's still on sale.
กด โอ้โห คุณครูซาคุบัสครับ
Enjoy!
ก็ใช้ได้นะซาคุบัสผมไม่ค่อยมีอวตารอยู่นะครับ ว่าเป็นคุณครูที่ค่อนข้างขี้เกียจ แต่ก็นะ แจ่มอะแจ่ม <laughs> ดูเงี้ยแจ่มเลยในเกมตัวนิดเดียวนะครับ โอเค มา อู้จริงๆขาดอีกแค่ 300 กว่าๆนะครับ มีวิธีทำให้ได้ silver ไวๆไหมเนี่ย โอเค มาต่อกันที่สปอร์ตแล้วกัน ผมว่าสปอร์ตเนี่ย สำหรับผมก็เฉยๆนะ เฮ้ย มีคิงเคลาอะ เบล โอ้ย เพเบิลก็โอเคอยู่นะ ถ้าได้เพเบิลนะครับ นอกนั้นคือโหเบเฮก็แพงอยู่นะครับ โอ้นี่ก็ปิงโกเท่านั้น อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แพนด้าโมเนียมนะครับ อะไรก็ได้เลยจริงๆ โอ้แต่ทาโร่ก็ไม่โออ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร 2 กล่อง ลองจิ้มตัวที่อยากได้ดิ อ่ะ จัดไปครับ อ้าว ส่งของขวัญได้ด้วยนะ เอาเป็นว่ายังไม่ส่งแล้วกันนะครับ ไว้จัดกิจกรรมแจกอวตารแล้วกันนะ อันนี้รีวิวเปิดกล่องไปก่อน
You're lucky to get this while it's still on sale.
เป็น เฮ้ย
Enjoy!
โอ้โห เพเบิลโรนัลโดครับ มา ตอนนี้ก็เลือกใช้แทบจะไม่ถูกเลยนะครับ มีทั้งตัวทอง มีทั้ง แต่จริงๆชอบไอ้ที่เป็นแฟรงเกนสไตน์นะ มาอีกอันนึง ขอหายากนะครับ ตัวนี้หายากนะ เพราะมันต้องปริงโกเท่านั้นนะครับ สำหรับมาไลเคนไป กด
You're lucky to get this while it's still on sale.
เฮ้ยกล่อง สีนี้
Enjoy!
แกเล็ตเบล <laughs> มาทั้งโดมาทั้งแกเล็ตเบลเลยครับมังกี้คิงนะ โอ้โหธงนี่ไม่บอกเลยว่าเป็นทีมชาติเวลนะครับ โอเค หมดไปสำหรับ กล่อง Sport Grab Bag นะครับ ต่อไป อ่ะ อินเตอร์นะครับ อันนี้เป็น International แล้วไอ้กล่องเนี้ย อ๋อ อันนี้เป็นเซ็กซี่นะครับ แล้วผมไปอ่านอินเตอร์มาจากไหนเนี่ย อินเตอร์อันนี้ โอ้ เป็นแบบ สามก๊กเหรอ ก็น่าจะรวมแบบวัฒนธรรมของต่างชาตินะครับ หลากหลายรูปแบบ แต่หลักๆนี่ โอเคดีนะแม่นาคมีแล้วนะครับ โอ้โห ไม่นะ Engineer อันนี้มีแล้วครับ ไปมีเมื่อไหร่วะเนี่ย เซอร์เซ่นะครับ อะไรก็ได้ครับ แต่อันนี้คือที่สุดนะ แต่บอกเลยว่าอะไรก็ได้ครับ จัดไป กล่อง International
Never pass up a good deal.
Grab Bag
That's what I always
นั่นไง โอ้ย เหี้ย Engineer อุ้ยเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ โอ้450ก็ถือว่า ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้ามีช่วงไหนมันลดราคามา มันก็ถูกกว่า390อยู่แล้วนะครับ มันต้อง500อ่ะ นะ 6ตัวนี้ครับ โว้ฟอร์ซิเกนไม่ใช่ฟอร์ซิเกนนะครับ เป็นอาร์ทิเทอรี่ แต่ต้องตัวนี้ดิ มา มันคืออะไรอ่ะ เซอร์เหรอ ส่งของขวัญไม่ใช่ครับ ใช้โก
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
อุ้ ยเกี่ยวไหม <laughs> มันเกี่ยวกับสี กล่องไหม ตัวนี้คืออะไรอาร์เทเชียเหรออู้แต่ก็500โกนะครับ เฮ้ยแต่มันโอ้คุ้มคุ้มอย่างเงี้ยนะ Spring Festival Set Avatar ครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปส่องตอนท้ายนะผมไม่มั่นใจว่าเป็นอวตารของ ฮีโร่ตัวไหนนะครับ เปิดหมดแล้วครับ มาอันนี้เป็น Robot Grab อ้าว มี26ตัวนะครับ แต่ไม่โชว์ ไม่เป็นไร ลุ้นกันเลย Robot ไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรไปแล้วบ้างนะ ครับ
Never pass up a good deal.
ไป
That's what I always say.
โอ้โห มาเลยครับ เจมินาย ดีปะวะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ นะ ตัวที่2กันไปเลยครับ เพราะไม่มีให้ส่องไปไวได้เลยนะ
Never pass up a good deal.
มา
That's what I always say.
สวยๆโอ้ย ไม่เอาได้ไหม อะไรอะ อามาดอนใช่ไหมโอ้โหผมมีอามาดอนแบบ Codex แล้วสวยกว่าเยอะเลยนะครับ ก็ตาม step ของผมนะครับ ฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ย อวตารตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ ตัวที่ผมชอบสวยๆอะไรเงี้ย มา Holiday ครับ แคลงก็โอเค Master of Arms ก็อยากได้ อันนี้อะไรอ่ะ อามาดอนเหรอ ฟอร์เซเคิลครับ บูทแวกใช่ไหม โอ้อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น สงกรานต์ครับวันหยุดสงกรานต์ วันวาเลนไทน์ โอ้โห ถ้าจะเอาคุ้มเนี่ย มีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ ขอแค่2ตัวเนี้ย ได้นี่โคตรดีใจเลย แคร้งกับ Master of Arms ครับ จัดไป Holiday Grab Bag
You're lucky to get this while it's still on sale.
กด โอ้ย Master of Arms เหมือนกันครับ
Enjoy!
แต่เป็นอันเนี้ย วันวาเลนไทน์นะครับ เป็นวันสงกรานต์โอ้420โกด้วย มันไม่ค่อยกำไรเลยมา2ตัวนี้มาหน่อยนะครับ ไป
Never pass up a good deal.
มา
That's what I always say.
โอ้โห อะไรดิส ไอ้นั่นน่ะ ตัวช็อตๆน่ะนะครับ ผมจะจำสับสนกับ ด็อกเตอร์นะ ดิพอเซอร์นะ เจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูโหดู ลูกวอลเล่ดิ โอ้โห โคตรแบบสากลน่ะ โอ้โห แต่งหน่อยก็ไม่ได้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับผม Gold Edition นะครับ Grab Bag 16 ตัว ผมเชื่อว่าผมมีไปแล้วหลายตัวนะครับ เคยบ้าซื้ออยู่ช่วงหนึ่ง นะ 490 Gold Coin ครับ คุ้มเปล่า จัดไป
Ooh, now that will be a purchase you'll never regret.
<laughs> เฮ้ย นี่ร่างโกเหรอ Gold Edition เหรอเนี่ย โอ้ย มาครับตัวสุดท้ายของวันนี้ ขอดีๆ ขอที่ชอบ นะ
You're lucky to get this while it's still on sale.
โอ้โห โกคอยนี่เหลือ 1,400 เท่านั้น
Enjoy!
อือหือ คารามิตี้ โอ้โห จบครับจบ โอเคครับ เราไปดูกันนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ Engineer ครับ เครียดเลยนะเนี่ย มันเหมือนอะไรอะ Drama Addict นะครับจ่าพิชิตเคยเอาขึ้นอะมันเป็น รูปการแบบโฆษณาชวนเชื่อของสหรัฐเมื่อก่อนนะที่แบบ เชิญชวนคนมาเกณฑ์ทหารนะครับเอามาทำเป็น engineer ได้ไงวะเนี่ย Master of Arms ครับโอ้ก็ใช้ร่างนี้อยู่นานนะ ร่าง Predator ไม่ใช่ Predator ถูกแล้วนี่ว่า Predator นะครับนะ หมื่นละ ตอนนี้ <laughs> โห ดูโมเดลมันดิ มันปั้นได้แบบ ไม่ละเอียดมากๆเลยนะมันเก่าอ่ะอันเนี้ยนะ Monkey King ครับ Monkey King ก็ มีร่างเด็กแนวแล้วนะ Mountain Dew ก็มีนะครับ อันนี้ก็ซื้อไว้ มา ต่อไปก็เป็นแกเรตเบลเราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะยัง เลเวล0อยู่เลยนะครับ เนี่ยเซอร์ใช่ตัวนั้นไหมใช่ด้วยไง โอ้โหเราไม่ได้นะครับ ขออนุญาตเปิดร้านค้าเลยมันมีขายใช่ไหม
Come in, come in.
คือมันต้องปลดล็อกอะไรเนี่ย นะสักอย่างนะครับก็จะได้มาฟรี ไม่สามารถซื้อได้นะครับ
See you again soon.
เสียดายเสียดายแต่ก็อย่างว่านะครับเกมนี้ถ้าจะสุ่มแล้ว อยากได้ตัวนู้นตัวนี้เนี่ย <laughs> เป็นไปไม่ได้ นะครับ อยากได้ตัวไหน ก็ต้องซื้อเอานะครับจะมานั่งสุ่มเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่นะครับ ต่อไปครับเจมินายโอเคอันนี้ ไม่มีสักตัวเลยสำหรับอวตารนะครับ อ่ะต่อไปนี้ <laughs> Corrupted Disciple นะครับมาต้องเข้ามาอ่านชื่อกันเลยทีเดียว โอ้โหอันนี้มันก็จะ ดูวัยรุ่นมาหน่อยนะก็ถือว่าใช้ได้มีลำโพงติดอยู่ที่ไหล่ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้เลยอันนี้ผม ตอนฮีโร่ออกใหม่เนี่ยซื้อเป็นเซต Legendary มาเลยนะครับ โอ้แล้วมาได้ Gold Edition ได้ไงวะเนี่ย อ่ะแล้วที่ผมคาดไว้เนี่ย ใช่ อาร์ติเชียหรือเปล่า ใช่ด้วยนะครับเอ้ยแต่ก็ แจ่มอยู่นะ International นะครับโอ้ย แต่ถ้าอันนี้มันจะแหลมกว่าเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้เป็น Ultimate หรือเปล่า อ่ะซากุบัสครับตัวแรกที่เราได้อันเก่านี่คือแบบ <laughs> ยังโหลนะ เป็นคริสต์มาสอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะกลายมาเป็นคุณครูแล้ว อามาดอนที่แบบเฮ้ย เนี่ยผมมี ของโคเด็กสวยก็เยอะอยู่แล้วนะครับร่างนี้ก็มี robot โอ้โห ไม่สวยเลยนะ เฮบเบิลครับมาคริสเตียโน โรนัลโดครับ เอาจริงร่างนี้ใช้แล้วดูแบบ ดู aggressive อะแบบ เหมือนอยากไล่ฆ่าชาวบ้านเขาไปทั่วอะไรเงี้ยเลยนะครับ แล้วก็น่าจะตัวสุดท้ายครับ President Gold Edition นั่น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 โอ้โห มีร่างซ็อกเกอร์อยู่ด้วยนะครับ มันควรจะไปอยู่ในเซต robot นะ หรือว่ามันอยู่ อ่ะ ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอให้ได้ตัวดีๆนะ ขอให้ได้ตัวที่อยากได้นะครับ จริงๆ กล่องพวกนี้อย่าไปมองว่าแบบ โอ้โห ฮีโร่ราคาจริงนะครับ มัน 450 อะไรเงี้ย เอามาลดเหลือ 390 โกอะไรเงี้ย อย่าไปมองกันนะครับ เพราะว่าบางตัวมันก็ หาซื้อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ต้อง รอนานๆทีมันมาเปิดอะไรเงี้ย จริงๆในเกมนี้ไม่แทบจะไม่มีตัวไหนที่ มันจะซื้อไม่ได้อีกนะครับ อีกสักพักอีกรอได้อะไรเงี้ย มันก็จะกลับมาเปิดขายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งนะ ที่ให้เราได้ลุ้นอวตารที่ ไม่มีขายอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค สำหรับนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ